สบายดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมเอาพี่น้องครับผมมาตามกันต่อนะครับผมเนาะกับแนวทางรัฐบาลไทย ของงวดประจำวันที่1นะครับ1สิงหาคม 2568 นะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันนะครับผมเนาะกับแนวทางเลขม้าสีหมอกพี่น้องครับผมหวยซองอีกชุดหนึ่งนะพี่น้องเด้อแมนอีลีนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับผม พี่น้อง FC หลายคนก็ จะรอติดตามกันอยู่นะครับผมมาติดตามกันเอานะครับผมกับแนวทางชุดนี้1สิงหาได้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งสถิติ ย้อนหลังกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะหลายผู้หลายคนอาจจะยังบ่เห็นนะครับผมเนาะอะไรว่าแนวทางชุดนี้มันเป็นแบบใดมาแบบใดนะครับผมสำหรับแนวทางเลขม้าสีหมอกชุดนี้ก็แน่นอนอยู่พี่น้องครับผมเนาะเขาดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ให้มา4งวดพี่น้องครับผมให้มา4งวดก็ หลุดงวดนึงนะครับผมหลุดงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับผมนี่1กรกฎาคมมา4กับ6นะครับผมเนาะมีแต่4ผมมี6นะครับผมเนาะหลายสำนักก็หลุดครับผมเนาะ งวดล่าสุดเห็นบ่ครับผมล่าสุดก็เข้า42นะพี่น้องนะเข้า24นะครับผมเด่น4เข้า42นะครับผมก่อนหน้านั้น16มิถุนายนเข้านะครับผม2960เลยพี่น้องครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม92กับ06นะครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็1มิถุนายนก็เข้า52นะครับผมเนาะเอาสำหรับงวดนี้มาแล้วพี่น้องครับผมมาติดตามกันได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับผม ตัวเด่น3ตัวคือเก่าพี่น้องครับผมเนาะ เลขม้าสีหมอกนะครับผมแม่นจริง1สิงหาคม2568พี่น้องรอบนี้ให้เด่น3ตัวคือเก่าพี่น้องครับผมเด่น6เด่น3เด่น7พี่น้องมักตัวใดพี่น้องมัก3มัก6มัก7บ่พี่น้องครับผมเนาะนี่จับคู่60 61 68 69 30 31 35 37 70 71 73 74นะครับผมเนาะอย่างละ4ชุดนะครับผม4ชุด4คู่นะครับผมเด่น6 4คู่เด่น3 4คู่เด่น7 4คู่พี่น้องมักตัวใดครับผมมัก3หรือมัก6หรือมัก7นี่เอาไปเลยพี่น้องครับผมในนี่แหละครับผมว่าแม่แน่นอนนะครับผมเห็นบ่ แนวทางหลายสำนักที่ผมมาลงให้3มี3มี6มี7นะครับผมเด่น6เด่น3เด่น7มาชนกันทุกสำนักเลยพี่น้องเด้อเอาถ้ามี6มี3มี7ก็ปังกันทุกสำนักนะครับผมถ้าบ่มี3ตัวนี้ก็คือ หลุดเบิดเด้อพี่น้องเด้อเอาสังเกตเบิ่งนะครับผมเนาะ6 3 7นะครับผมเนาะ60 61 68 69 30 31 35 36 70 71 73 74พี่น้องครับผมเนาะเอาพิจารณาเอานะครับผมเนาะมักตัวใดครับผมมัก6เล่น6มัก3เล่น3มัก7เล่น7มันต้องมีละในนี้นะครับผมมันต้องมาแน่นอนละนะครับผมเนาะบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับผมหรือว่ามา2ตัวครับผมมา2คู่ก็ได้ได้พี่น้องเด้อมัก6จัด6มัก3จัด3มัก7จัด7เอาเพื่อเป็นแนวทางกันนะครับผมเพื่อเป็นข้อมูลกันได้พี่น้องเด้อเอามาให้พิจารณากันนะครับผมมักแนวใดมักตัวใดก็จัดไปพี่น้องครับผมเนาะทุกแนวทางก็มีเขามีรุดเด้อพี่น้องเด้อทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับผมเนาะเสี่ยงหลายได้หลายเสี่ยงหน่อยได้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาพิจารณากันตามงบตาม ความสามารถของเจ้าของนะพี่น้องเด้อ เอาไปไว้เป็นข้อมูลกันนะพี่น้องเนาะ หลักความหวังของเฮานะครับผมเนาะ ขอให้มันๆ เฮงๆ ปังๆ กันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับผม แม่นๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องครับผม ขอบคุณครับผม